ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่เมือง Jesolo นะคะ หรือที่รู้จักกันคือ Lido di Jesolo นะคะ อยู่ทางตอนเหนือของเวนิสนะคะ เมืองนี้ขึ้นชื่อเรื่องหาดทรายนะคะ ยาวประมาณ สิบห้า กิโลเมตร เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราไปเดินชมเมืองกันอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ มาสะดุดตากับลูกหม่อนนะคะ ดกมากๆเลยดูสิ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มครึ่ง อาทิตย์ยังไม่ตกนะคะ เดี๋ยวเราฝั่งซ้ายมือเราก็จะเป็นโรงแรมนะคะ ปานามา ฟลอริดา ชายหาดเขายาวแล้วก็กว้างมากๆเลยค่ะ ทรายละเอียดสวยสมคำล่ำลือมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่ทะเลนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ทะเลบ้านเขาจะสวยเท่าบ้านเราหรือเปล่า แต่ชอบซุ้มนี้มากเลยค่ะ ดูเหมือนดอกเห็ดมากเลยเนาะ ทะเลตรงนี้นะคะ เป็นทะเลอาเดรียติกนะคะ โอ๊ยตื่นเต้นจังเลยอะ มาเจอน้ำทะเลแล้วรู้สึกว่าชอบมากเลย ที่นี่ค่อนข้างจะขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ นักท่องเที่ยวแต่ละปีเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านคนต่อปีไม่น้อยเลยนะคะทุกคนไปดูน้ำทะเลใกล้ๆกันดีกว่าค่ะ พร้อมหรือยังคะ นับถอยหลังพร้อมกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือกลิ่นทะเลเนี่ยคืออบอวลมาก ถึงแล้วค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบทะเลแบบเราจะเข้าใจนะคะแสงสวยกำลังดี อากาศก็ไม่ร้อนด้วย อยากเล่นน้ำมากๆเลยค่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวต้องกลับไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน กินเสร็จแล้วก็มาเดินย่อยนะทุกคน เดี๋ยวไปชายหาดกัน บรรยากาศเมือง คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะทุกคน ไฟตรงชายหาดไม่ค่อยมี ซุ้มเขาน่ารักมากเลยอะ ได้ยินเสียงคลื่นกันไหมคะ เดี๋ยวกลับไปถนนคนเดินกันดีกว่าค่ะ ที่นี่ถนนคนเดินยาวที่สุดในยุโรปเลยนะคะ
Regarde, regarde, regarde.
อยู่ๆก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นจนได้
Ouais, regarde. Ouais, putain. Il m'a reconnu de suite. Et il m'a gratté tout à l'heure.
ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อคลิปหน้า เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเช็คอินที่ไหน